ฉันสนิทกับแม่มากมาตั้งแต่สมัยเด็ก แล้วก็ตอนโตเป็นผู้ใหญ่ แม่เป็นยิ่งกว่าแม่ ฉันมองแม่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันด้วย ฉันเคยหวาดกลัวว่าแม่จะตายไป เพราะฉันไม่อาจนึกภาพตัวเองมีชีวิตอยู่โดยไม่มีแม่ และไม่อาจนึกภาพชีวิตที่มีคุณค่าอันใดหากไม่มีแม่ หลังจากที่ค้นพบ The Secret ฉันก็เริ่มซาบซึ้งและสำนึกรู้คุณทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวและแม่ ฉันซาบซึ้งทุกช่วงเวลาที่ได้ใช้อยู่กับแม่ ฉันบอกแม่เสมอถึงเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ที่แม่ทำให้ฉันมาตลอดชีวิต ว่ามันมีความหมายสำหรับฉันมาก ฉันจะบอกแม่เสมอว่าฉันรักแม่มาก ดังนั้นเมื่อแม่จากไปฉันก็ไม่ได้โศกเศร้า เหมือนอย่างที่ฉันคงจะเป็นในช่วงก่อนหน้านั้นของชีวิตฉันรู้สึกว่าความรักที่มีต่อแม่มันขยายใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาล และจนถึงวันนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย คุณคือความรัก และความรักตรงข้ามสุดขั้วกับการยึดติด เพราะความรักมอบอิสระให้ทุกอย่างผ่านมาและผ่านไป ความรักยอมรับและยอมให้ทุกสิ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามความรักคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว ความรักไม่แสวงหาสิ่งใด มันสมบูรณ์ของมันอยู่แล้ว มันไม่ได้ต้องการ ไม่ได้เรียกร้อง ไม่มีกฎเกณฑ์ ฉันขอสัญญากับคุณเลยว่า เมื่อคุณปล่อยวาง ความรักที่คุณจะรู้สึกได้นั้น จะเต็มอิ่มและยิ่งใหญ่จนคุณรู้สึกว่าจักรวาลนี้ยังเก็บความรักได้ไม่พอ ทุกสิ่งที่คุณยึดติดจะถูกแทนที่ด้วยความรักที่เปี่ยมพลัง เปี่ยมความรอบรู้ ขออภัยนะคะ เปลี่ยนความรู้รอบและมีอยู่ทุกหนแห่ง บางคนก็เรียกความรักนี้ว่าพระเจ้า เมื่อคนเราพบว่าตัวเองอยู่ในห้วงของพระเยซู พระพุทธเจ้า พระกฤษณะ หรือผู้ตรัสรู้แล้วทั้งหลาย ทุกอย่างที่เป็นเชิงลบจะสลายหายไปทันที นั่นคือพลังของความรักที่บริสุทธิ์และไร้เงื่อนไข มันจะสลายความขัดแย้งและทุกอย่างที่เป็นเชิงลบไปเนี่ยโดยทันที มันจะสลายทุกอย่างที่ไม่ใช่ความรัก นี่คือความรักอันทรงพลัง นี่คือตัวคุณ เริ่มต้นมีความสุข คุณไม่ต้องอาศัยอะไรเพื่อจะได้มีความสุข แต่คุณต้องอาศัยอะไรบางอย่างเพื่อจะเศร้า เมื่อเราเข้าใจสิ่งนั้น วงเล็บเปิด การรับรู้ที่ปรากฏอยู่ตลอดเวลา วงเล็บปิด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายจิตใจ ร่างกายจิตใจของเราจะติดตรึงอยู่กับความเบิกบานอันไร้ที่มาที่ไป และได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากความเชื่อที่ว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มีความสุข ความสุขไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาด้วยความพยายามด้วยความทุกข์ทน เราจะเข้าถึงความสุขด้วยความทุกข์ทนได้อย่างไร ยิ่งทุกข์ทนแล้วเราจะมีความสุขได้อย่างไร เราต้องเริ่มจากความสุขสิ เพราะอย่างนั้นหลายๆครั้งเราจึงยอมรับความทุกข์เพื่อที่จะได้มีความสุข คุณมีความสุขได้ในตอนนี้เลย ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นรอบตัว ความสุขไม่ใช่สิ่งที่คุณจะมองหาหรือรอมันเข้ามา เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้กับคุณอยู่แล้ว เรามีอิสระและมีความสุขได้เดี๋ยวนี้ เราไม่ต้องรอให้มันมาถึงในอนาคตข้างหน้า ตอนที่เราทำงานหนัก จึงจะสมควรได้รับความสุข หรือตอนที่เราประสบความสำเร็จสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เรามีเหตุผลที่จะเบิกบานสดใสในตอนนี้เลย คุณคือความเบิกบานสูงสุด การมองหาความเบิกบานก็เหมือนกับตัวผมที่มองหาเลสเตอร์ ผมคือเลสเตอร์ ผมไม่ต้องออกไปหาเขาที่ไหน ถ้าผมคือความเบิกบาน ผมก็ไม่ต้องออกไปหาความเบิกบานข้างนอก ไม่จำเป็นต้องออกไปหาความเบิกบานข้างนอก ถ้าหากว่ามันอยู่ในตัวคุณ เลสเตอร์ อีเวนสัน เมื่อคุณรู้ตัวว่าตัวเองอยากได้ความรัก ขอให้รู้ไว้ว่ามันก็คือทะเลสาบอยากได้น้ำ การค้นพบว่าความสงบ ความสุข และความรักนั้นปรากฏอยู่เสมอแม้ตัวเราจะไม่ได้ครอบครองมัน และสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในทุกช่วงเวลาของประสบการณ์ มีอยู่ทุกเงื่อนไขคือการค้นพบที่สำคัญที่สุดที่คนคนหนึ่งจะทำได้ เพราะความสุขคือธรรมชาติที่แท้จริงของตัวคุณ คุณจึงไม่อาจจะไขว่คว้าหาความสุขมาได้ คุณทำได้แค่เป็นความสุขเท่านั้น ถ้าคุณมีความสุข คุณก็เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งก็คือการรับรู้ เมื่อคุณเป็นการรับรู้ ซึ่งเป็นเนื้อแท้ของคุณ คุณก็เป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต ถ้าพูดว่าชีวิตของคุณจะแสนวิเศษสวยงาม ก็ยังถือว่าน้อยกว่าความเป็นจริงไปมาก นั่นคือเวลาที่มนุษย์ได้มีชีวิตอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่ใช่ด้วยมุมมอง ไม่ใช่ด้วยการเกิดหรือการโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่ด้วยพิธีรีตองใดๆ อย่างที่เรามักตัดสินกัน อย่างพิธีล้างบาปหรือแต่งงาน พิธีบามิตวาหรือการจบการศึกษา มันเกิดขึ้นเมื่ออัตตาพังทลายลง เมื่อกระพี้ที่เราเชื่อว่าตัวเองเป็นหลุดลอยไป เมื่อนั้นเราจึงมีชีวิตอย่างแท้จริง ความรู้สึกนั้นคล้ายความตายอยู่เล็กน้อย ความวงเล็บเปิด ความตายขีดคนที่คุณเคยเป็นมาเนิ่นนาน ไม่มีอยู่อีกต่อไป วงเล็บปิด กระนั้นจุดจุดจุดกระนั้นจุดจุดจุด คุณก็ยังพบว่าตัวเองรู้สึกทึ่งเมื่อคุณยังดำเนินต่อไป ยังมีชีวิตที่ดำเนินต่อไป มีชีวิตหลังความตาย คุณได้รู้ว่าสวรรค์บนดินคืออะไร จงยอมให้ตัวเองมีความสุข ยอมให้ตัวเองเป็นความสุขแบบที่ตัวคุณเป็นอยู่แล้ว ความสุขอยู่ที่นี่ ตอนนี้ พลังของการรับรู้คือคำตอบของทุกอย่างที่อาจเข้ามาทำลายความสุขของคุณ ถ้าคุณเปิดความสนใจตัวเองและผ่อนพักอยู่กับการรับรู้ ซึ่งเป็นตัวคุณเอง คุณก็จะมีความสุข ถ้าคุณไม่รู้สึกเป็นสุข จำไว้ว่าต้องต้อนรับความสุข ความรู้สึกทุกอย่างที่ไม่ใช่ความสุข และยอมให้มันปรากฏขึ้นโดยไม่พยายามจะเปลี่ยนหรือกำจัดมัน เมื่อคุณต้อนรับความรู้สึกใดก็ตามที่ปรากฏขึ้นมา คุณก็จะรู้สึกว่ามันสลายกลายเป็นความสุข ซึ่งก็คือตัวคุณที่แท้จริง ทุกครั้งที่คุณอ้าแขนต้อนรับความรู้สึกไม่เป็นสุข คุณกำลังเข้าใกล้กับความสุขยั่งยืนขึ้นมา และยิ่งเข้าใกล้กับชีวิตแสนวิเศษที่มีแต่ความลงตัว ยิ่งคุณต้อนรับความรู้สึกไม่เป็นสุขมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่าความสุขของตัวตนที่แท้จริงนั้นเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน สุดท้ายคุณจะพบด้วยตัวเองว่าภายใต้ความรู้สึกไม่เป็นสุข ทุกอย่างยังมีความสุขและความรักไม่รู้จบของการรับรู้ซ่อนอยู่